มีหมอกด้วยอ่ะ ว้าว เด็กค่ะ
เขาเลยไม่เอาของฟรีเขาไม่เอา
ดูดิ มีมีใครก่อไฟแถวนี้เหรอคะ ดูดิควันเต็มเลยอ่ะควันเต็มเลยหวัดดีค่ะหวัดดีตอนเช้าค่ะร้านกาแฟค่ะ ตรงนี้นะคะโอ๊ยทำไมสวยอะพี่ดีสวยอะชุดสวยมากชุดสวยมากเดี๋ยวให้ดูชุดเต็มๆก่อนโอ้โหสวยค่ะ โอ้ย นี่พี่เครือยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลยตื่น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 เนี่ย
พี่เธอไปเตรียมตัวไปชันได้แล้ว
ใช่โอ้โหพี่ดีเขาสวยมาเลยอ่ะโอ้โห
ได้แล้วค่ะกาแฟหลวงพ่อ
อ่านี่นะคะกาแฟหลวงพ่อ
เผือกค่ะบวชเผือกค่ะ
เออมากินเลย
ไม่ไม่ใช่ธรรมดามีใครทำขวัญนาคไหมคะ
กินได้เลยโอ้ยเดี๋ยวเปิดเลย
มีใครทำขวัญนาคไหม <laughs> เผือกบวช นี่นะคะบวชเผือกแต่เช้านี
ถวายพ่ระคุณเจ้าแล้วนะคะ
โอ้ถวายเรียบร้อยแล้วขึ้นขึ้นตักใส่ถาดเรียบร้อย
อันนี้แจกทานอันนี้แจกทานอย่างเดียวพระคุณเจ้าพร้อมแล้วห้าถาด
น่าทานเรียบร้อย ค่ะเรียบโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ ชุดก็สวยคนก็สวยเผือกก็สวย นี่นี่ก็เรียบร้อย
กะทิลมควันหอมหอม
กะทิลมควันด้วยอ๋อเทียนเหรอ
ใช่กะทิลมควัน ลมเทียนใช่ลมเทียน
อ๋อค่ะโอ้ใช่ได้กลิ่นขึ้นมาแล้วค่ะ
จะหอมมากเลย
ไม่ได้การแล้วกลืนน้ำลายซะก่อนแล้ว <laughs> นี่
มาเลย
นี่เอาคะน้าหมูกรอบปะเนี่ยโอ้โหผัดกะเพราคะน้าอ๋อนี่ค่ะคะน้าคะน้าพะโล้เอาใครก่อไฟเนี่ยหมอกเต็มเลยนะควันเต็มเลยอ่ะ เออ เต็มเลยเต็มเลยนี่ถั่วงอกผักชีเตรียมไว้แล้วกระเพาะปลาขออนุญาตเปิดหม้อ โอ้โหใหญ่มากเบอร์อะไรเนี่ยหม้อเบอร์อะไรไม่รู้เลย ฮะ โอ้เบอร์ห้าสิบห้านะคะไม่ใช่เลขเด็ดงวดนี้นะ <laughs> หม้อเบอร์ห้าสิบห้าอ๋อนี่ค่ะอันนี้นี่อะไรเนี่ยอ๋อยำ
ยำค่ะ
โอ้โหโก
มียำมีปลามีปลาร้ามีพะโล้ค่ะ
โอ้โหนี่ยำนะคะอันนี้พะโล้โอ้ยำขาหมูสไลด์
ยำขาหมูสไลด์ค่ะ
ปลาร้าทรงเครื่องอีกหม้อหนึ่งโอ้โหแล้วก็นู่นอีกแหมโอ้แนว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 
ค่ะแมมเปอร์สาม
โอ้โหจากปลาร้าทรงเครื่องของชอบเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหกลืนน้ำลายกลืนน้ำลาย นี่ไม่ใช่ธรรมดา ทานที่ไหนนี่ลงทานที่ไหนคะเนี่ย
พยาลิลับเบอร์บ้านเรานี่แหละหนูจันน้อยนี่แหละ
เอ ยนี่คนสำคัญเนี่ยนี่ทำอะไรเนาะวันนี้ ต้มเส้น
วุ้นเส้น
ต้มเส้นแม่นไปโอ
ต้มเส้นข้าวเปียกข้าว้
ข้าวเปียก
ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าวเปียกวุ้นเส้นนี่แหละต้มเส้นบ้านเรานี่แหละ
วุ อ๋อต้มเส้นโอ
เส้นบ้านเรานี่แหละ
้ยคือยิ้มหวานแท้ล่ะ เอออันนี้ผู้นี้แม่นบอสที่มาก่อไฟแล้วควันมันเต็มไปหมดของทางวัดเลยเนี่ยแม่นแม่นแม่นควันมาเนี่ย
หมอกค่ะหมอกหมอก
โอ้โห เนาะมันเย็นเนาะ
มันเย็นมัน
โอ้พอฝนตกเมื่อวานดีเลยเนาะ
เนี่ยมันหมอก
เอออากาศเย็นนี่เด้นี่เครื่องปรุงเครื่องปรุงเด้นี่เดี๋ยวติดปรุงติดป้ายอาหารเสร็จก่อนป้ายมาที่หลังนี่
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยหม้อเบอร์อะไรนี่
เบอร์หกสิบ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานู่นเบอร์ห้าห้าอันนี้เบอร์หกสิบอันนี้สี่สิบห้าโอ้โหนี่ค่ะ
ห้าอันนี้
โอ้เลี้ยงกันแบบโอ้โห ให้รู้จักให้รู้จักนี่โรงทานใจบุญบริษัทไทยวารีรับเบอร์ ไทยยารีโอ้โหเอาละเราทำไมเราอ่านไม่นี่ต้องให้เจ้าของว่าอ่านเลยเนี่ย
มันเป็น
ไม่แล้วแม่ระเบียบผู้เดียวกันบ่
อันเดียวกันค่ะ
อ๋อเนี่ยหนูอ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อันนี้มันอยู่เบื้องหลังอันนี้ของ
อันนี้ชื่อบริษัทเนาะเออ
ค่ะของน้องสาวจะอยู่ด้วยกันอันนี้แม่แม่เบียดอยู่เบื้องหลัง
นี่ แม่เบียบคือผู้จัดแจงให้มันอร่อยความอร่อยจะเกิดขึ้น
แม่เบียดอยู่เบื้องหลัง
นี่โหนี่
ไทยยารีออกหน้าไป
พระปงพระป่าปักกันอีกต่อด้วยนะคะ ลูกหลานหลวงปู่เก้าเนี่ยนะโรงทานนี้คือโรงทานลูกหลานหลวงปู่เก้าดูดูคองแหมเส้นแหมอืม
เก้า ของเพื่อนขนมจีน เพื่อนขนมจีนตรงนั้นเพื่อนจะเอามาขายตรงนี้
โอ้ โอ้ใช่ธรรมดาทางนู้นเขาแต่งสวยมาแล้วเด้นี่
ช่วยกันอยู่ตรงนั้นน่ะไปดูที่หม้อแกงเพื่อนน่ะเยอะมีแต่หม้อ
โอ้โหหม้อแกงอันนี้นี่เพื่อนกำลังหยิบใหญ่เลยเนี่ยอันที่มันสับขาไว้เมื่อวานนี้เด้นี่ นี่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 โอ้โห นี่นี่คือจะใส่บาตรหรือว่ายังไงเนี่ย ใครใครเขาจะ
ศาลาเลยค่ะ
ขึ้นศาลาใช่ไหมอ๋อก็จะได้ง่ายเออเออเออจริงจริง โอ้อันนี้อันนี้คุณแม่คุณแม่ก้าวนะคะ <laughs> นี่โอ้โห
เอานี่เอาไง
โอ้ผักเผือกโอ้โหผักนี่ก็ล้างอย่างดี นี่เห็นไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเนี่ยคนทำหน้าตาดี อะไรก็เลยก็อร่อย อืม เตนเตนเตน เต้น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 นี่สุดสุดเด็ดเคล็ดลับค่ะ เขากะทิใหญ่เลยค่ะคลุกใหญ่คลุกใหญ่ ข้าวจีสามสี่ เสียดายคนไม่ได้มาเนาะไม่ได้กิน ข้าวจีสามสีอ่ะโหเผือกฟักทองแล้วก็ อัญชัน เอาเอามันมีอะไรบ้างนะเอามาอีกทีสิเนี่ยคนเขาจะได้อิจฉากุ้งเนี่ยมีเผือก
ฟักทอง
ฟักทองแล้วก็
กะทิ
กะทิเออกะทิธรรมดาไม่ไม่ใช่ธรรมดานะคะนี่เขาย่างไว้เฉพาะเนี่ย
อ่าใช่สวยมากเลยค่ะ
ข้าวจี่ข้าวจี่รูปหัวใจ
สุดยอด
ไม่ใช่แล้วก็มีมีแม่ชีทางไกลนะคะวัดหลวงปู่ทองสุข
อ่า
วัดป่าวุฒารามนะคะหนองบัวลำพูครั้งที่แล้วคุณแม่ชงก๋วยเตี๋ยวโอ้โหติดอกติดใจ
ใช่
อร่อยอร่อยค่ะ นี่นี่ที่อร่อยได้นี่ไม่ใช่ใครนะนี่เห็นไหมนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่มาใช่ไหมนี่คือแม่มา <laughs> ถ้าแม่ไม่มาล่ะ <laughs> แม่ไม่มาอดกินข้าวจี่นี่ เสร็จตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
เพิ่งเสร็จแล้วค่ะ
กี่โมงแล้วทำตั้งแต่กี่โมง
ตี
โอ้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ไอ้อย่างนี้แม่มาล่ะ
ได้มาตีสามครึ่ง
เอาตีสามคือ <laughs> ใช่ขอบคุณที่แม่มาใช่ไหม ขอบคุณที่ใครขอบคุณที่แม่มาโอ้แล้ววันนี้นะ ข้าวจี่นี่ธรรมดาเขาเดือนนี้นี่มีนาเข้าเมษามันต้องร้อนแล้วนะเขาไม่ฮิตข้าวจี่แล้ววันนี้เมื่อวานเมื่อวานฝนตกหมอกลง หมอกลงรับข้าวจี่แน่ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาอิทธิพลนะเนี่ยอิทธิพล คุณแม่ทำไมคุณแม่มาช่วยจี่ข้าวแต่เช้าเลยคะ หนาวเลย <laughs> มาเนี่ย แก้มเป็นสีชมพูเลยอ่ะอิจฉาคุณแม่มากเลยอ่ะ คือสังเกตชุดด้วยนะคือมันหนาวอ่ะอากาศไม่คิดว่ามันจะต้องอากาศมันเย็นเนาะ โอ้โหแล้วเมื่อคืนนอนหลับดีไหมคะ แล้วมีฝันไหมคะคุณแม่ <laughs> แสดงว่าคุณแม่ฝัน
ชื่อปลาหน้าวัวอะไรอ่ะ สวยไหม สวยมากอยาก
สวยสิสวยสิ นี่เขาอยู่ใกล้ๆร้านข้าวจี่ด้วยนะร้านข้าวจี่นี่คือที่เลือกตรงนี้เพราะมีดอกไม้ เอ๊ะมันเป็นดอกจริงด้วยนะเนาะเหมือนดอกพลาสติกเหมือนดอกปลอมเลยอะ แต่สวยอะ นี่โต๊ะโต๊ะนะคะนั่งทานได้ โอ้ยังคงมีแบบโอ้โหไอ้น้ำมันก็ยังเกาะเต็นท์อยู่นะ ดูดิหมอกอะ หมอกอย่างนี้ต้องกินข้าวจี่นะอย่างอื่นกินแล้วอย่างนั้นน่ะ นี่สังเกตนี่อันนี้กำลังศึกษาข้อมูลเพิ่มนี่เห็นไหม เซเลบเซเลบ